ขยับไปดูกันที่วงการกีฬายิมนาสติกกันบ้างนะคะ ซึ่งล่าสุดนี่ทางสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทย ก็หวังที่จะใช้รุ่นพี่นักกีฬายิมนาสติกนี่แหละค่ะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักกีฬาด้วยนะคะ แล้วก็เป้าหมายในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ก็ตั้งเป้าเอาไว้ที่ 5 เหรียญทองค่ะไปดูความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยนะคะ เตรียมทีมนักกีฬายิมนาสติกไทยเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนะคะ ในส่วนของกีฬายิมนาสติกมีชิงชัยทั้งสิ้น 15 เหรียญทองค่ะ โดยมีนักกีฬาทั้งหมด 20 คนจากยิมนาสติกศิลป์หญิงนะคะ ยิมนาสติกศิลป์ชาย ยิมนาสติกลีลา แล้วก็ยิมนาสติกแอโรบิกนะคะ ซึ่งตอนนี้นี่กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ศูนย์ฝึกสโมสรจินตนาในซอยเพชรเกษม 81 นะคะ ตั้งแต่เดือนธันวาคมเมื่อปีที่แล้วค่ะ ปี 2567 พร้อมทั้งส่งไปแข่งขันรายการระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ซึ่งทางนายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทย แล้วก็ประธานสหพันธ์ยิมนาสติกแห่งอาเซียนนะคะ ในฐานะผู้จัดการทีมชุดเตรียมซีเกมนะคะ ก็คือนาวาตรีสรายุทธพัฒนศักดิ์ค่ะ ก็ได้จัดโครงการตำนานสอนน้อง 1 ใจ 1 เป้าหมายสู่ซีเกมนะคะ ณ ศูนย์ฝึกกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยนะคะ ด้วยการดึงอดีตซุปเปอร์สตาร์ค่ะ นำโดยโมธราทิพย์ศรีดีนะคะ นักกีฬายิมนาสติกลีลาเจ้าของฉายาราชินีเหรียญทองซีเกม มีปัญจรัตน์ประวัติโยธิน เอกราชจันกรุง รุ่งการแสงทองสกุลเลิศ จิรพิญญาพัฒนาศักดิ์รวมถึงการพิชาพัฒนาศักดิ์นะคะ ซึ่งเป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลาเข้าร่วมในโครงการนี้ด้วยค่ะทางด้านดร.กุสุมานประเสริฐศรีอุปนายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยเปิดเผยก็ว่าโครงการนี้เป็นความร่วมมือแล้วก็เป็นความตั้งใจของอดีตนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทย ตั้งใจจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ความสามารถ แล้วก็ใช้ทริคเพื่อชิงความได้เปรียบในการเรียกคะแนนจากกรรมการนะคะ รวมถึงการสร้างความคิดในเชิงบวก การลดความเครียด แล้วก็สร้างสมาธิหลังฝึกซ้อม แล้วก็ก่อนลงทำการแข่งขันด้วยนะคะสำหรับการแข่งขันซีเกมในส่วนของกีฬายิมนาสติกศิลป์ยิมนาสติกลีลา แล้วก็ยิมนาสติกแอโรบิกนะคะ มีชิงชัยกันทั้งหมด 15 เหรียญทองค่ะ สมาคมตั้งเป้าอย่างน้อย น่าจะคว้ามาได้ไม่ต่ำกว่า 5 เหรียญทองนั่นเองค่ะ